ลูกสาวมาแล้ว ปาด
เดี๋ยวลงไปหน้าเซ็ต
เราไป
โอ้ยแง่ว่าบ้านเป็นสีพอเอ้ย
เฮ็ดเฮ็ดเฮ้
ก็ต้องคืนยัน
ว่าบ่คืนดีจอดแอม
พอดีเลยคอกวัวพร้อม ขิงวัวพร้อมแล้วลูก ขิงวัวพร้อมแล้ว
เดี๋ยวไปหาพุงกลับก่อนไปซ้อมก่อนเดี๋ยวห้องศีรษะมันก็สิหลีกหลีกโดนกันนี่
เอา
กูตาเนกจ้ะ
เออ เลือดซีฮอว่าท่านได้กินอยู่
จะสิดองไว้เห็นหยังดอกพอเอ้ย
นั่งตรงนี้
อยากได้แบบนี้
ว่าอะไรบอก เล่าบรรยากาศ
โอเคนักแสดงเซตนี้สี่คนนะคะเดี๋ยวซ้อมบทกันให้เป๊ะเวอร์เลย
อันนี้นะครับ
อันนี้หนูให้ถอดท่องออกเด้ท่องไง
เป็นฉากแรกเนาะชื่อเรื่องคือ
ฮะ
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
อ่า
ที่ว่า
อืม
เรื่องนี้คือเรื่องอ่าผู้ใหญ่บ้านได้เมียเด็ด ฉากแรกของนี่คือแบบ อันนี้เมียผู้ใหญ่อันนี้เป็นน้องเมีย อุงอิงกับปอมแปมเนี่ย คือเออกับปอมแปมเนี่ย ไอ้หัวหายหัวพอหาย ก็เลยพากันมาแจ้งความกับพ่อผู้ใหญ่แล้วก็ให้พ่อผู้ใหญ่ประกาศให้ได้ว่าหัวหายหยังเสีย อ่าแล้วก็อันนี้ก็เลยว่าพ่อผู้ใหญ่บ่อยู่เดี๋ยวจะไปนำให้เด้อ
ถ่ายข้าว
จากถ่ายจะข้าวนึง
ถ่าย
อยากฟังบทน้ำโมติ
อ่า
อุ้งครับซาเล้ง
อ่ะ
องอิง
อยากฟังอยากฟังบทน้ำโม
เสร็จ เสร็จเสร็จแล้ว
อืมแล้วนี่
อ่าเสร็จเสร็จแล้วปุ๊บเพิ่นก็ไปตามพ่อผู้ใหญ่
อืม
พ่อผู้ใหญ่ก็มาเขาก็ได้บอกเพิ่นว่าอ่างัวมันเสียนู่นนี่นั่น เพิ่นก็บอกว่าถ่ายจะข้าวเด้อเพิ่นสิไปประกาศให้ พอเพิ่นขึ้นไปประกาศ เพิ่นก็ไปเฮ็ดหมากกะโลอะไฟมันดับ มันประกาศบ่ติด
ระวังระวังสิประกาศเนี่ยไฟมันดับ
เพิ่นก็เลยลงมาบอกว่า พอดีว่าไฟมันดับ บอกกับพวกตัวเด้อเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวถ้าไฟมันติดสิประกาศให้จ้าจ้าขอบคุณหลายๆเด้อฝากเด้อพ่อผู้ใหญ่อันนี้บทคร่าวๆนะเดี๋ยวจะมาบิ๊บว่าจะพูดอะไรบ้าง เสร็จปุ๊บพวกตัวก็กลับไป เพิ่นเมียเพิ่นเนี่ยก็กลับอ่าเมียเพิ่นเนี่ย ก็ขึ้นไปอาบน้ำอาบท่า พอผู้ใหญ่เพิ่นก็ขึ้นมาเทิงคือกันขึ้นกับเทิงเฮียน เพิ่นก็เห็นเมียพอผู้ใหญ่เพิ่นเนี่ย กำลังใส่สูทใส่หยังอาบน้ำอยู่เนาะ พอผู้ใหญ่ก็เกิดมีอารมณ์
เออ
ก็เลยโอ้ยเมียคือมาหนาฮักแท้ ให้ขอจัดจักโบกเนี่ยได้บ่เสร็จปุ๊บเมียก็เลยบอกกลางวันแสกๆอย่าสิหามาเฮ็ดจังซี่มันบ่ดีดอก
อืม
เออเสร็จปุ๊บ
ถ่ายไปแล้ว
อ่าเขาทายไปแล้วเสร็จปุ๊บเพิ่นก็เลยบอกว่าไม่ของนั้นนี่มันบ่ถ่าดอกกลางวันแสกๆหรือยังอยากจะจัดโลด เสร็จปุ๊บเพิ่นก็พากันจัดกัน จัดกันปุ๊บเพิ่นก็ห้องโอกอากโอกอาก
แล้วเพิ่นก็ฮ้อง อันนี้อันนี้เฮาใส่เสียงซื้อองเองเฮาถ่ายไปแล้วเพิ่นกระจัดกันเสียงอกอากอกอากพวกตัวก็ได้ยินได้ปะล่ะ
อ่า อ่ะเสร็จปุ๊บจัดกันห้องโอกอากโอกอากไฟมันมา แต่ไม่หัวกระจายข่าวเนี่ยไม่ได้ปิด
เออ
มันเลยออกไม่
มันก็เลยออกไม่ปั๊บ
ดังทั่วหมู่บ้านเลย
มันก็ดังทั่วหมู่บ้านเลยพวกตัวเอา
พวกตัวสองคนก็ได้ยินห่วย
ห่วยมันแม่นยังไงเสียงผู้ใดเนี่ย ผู้นั้นก็อย่างนี้ผู้นั้นก็อย่างนี้เสียนะ
แน่นอนก็เออสองคน
อ่าเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นพวกตัวก็มาร่วมกันที่นี่มาอยู่นี่พอผู้ใหญ่ก็ลง
เลย
พอผู้ใหญ่มันกำลังเลี้ยวปั๊บปั๊บลงมาอุ้ยอ่ะ คือมันเต็มไปหมดเลยชาวบ้าน ห่วยเป็นยังไงคือจึงมากันเต็มแท้ว่ามาจังได ห้องอกอากอกอากแท้จังสิคนในหมู่บ้านเขาแตกตื่นหมด ห้องอีหยัง มันออกหัวกระจายข่าวเราก็เราก็เลยนึกได้ ห่วยไฟมันติดพอดีไฟที่ว่ามันดับอ่ะนะเออ วันนี้เราก็ไม่ไฟยังมาติดตอนนี้ ที่เนี่ยพวกตัวก็บอกกัน ที่เราอยากยิงสีเด้ออยากอายคน จ้าจ้าจ้าถามมันก็เฟดดับไปประมาณนี้นี่คือเรื่องเล่า เนาะแต่อันนี้อยู่ กลุ่มกวนกัน แต่ฉากที่ไทยตอนนี้ก็คือว่า มาแจ้งข่าวผู้ใหญ่บ้านว่างัวเสีย ฉากแรกเปิดมาปั๊บ สองคนเนี่ยนั่งกำลังสิตำสมกันอยู่ หลังจากนั้นพวกตัวกับขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมาจอดตรงนี้ แล้วก็ยางมาคุยกันอยู่นี่ ผู้ใดขับขับเป็นบ่ น้องขับเป็นบ่
ครับครับอะไรครับ
ขับได้
อ่ะน้องขับปุ๊บแล้วแล้วหนูก็หนูก็ไม่มายืนอยู่นี่นะอันนี้อันนี้โทษทีนะนะไปหน่อยนะ อ่ะอ่ะพี่ชินนะไปหน่อยนะแล้วก็ หนูจะไปไปอีกอีกอีกบางเสาอีกอีกอีกท้ายท้ายท้ายไป อันนี้อันนี้ของเขาเนี่ยเป็นบทสวด บทสวดหมายถึงว่าเรามีบทมีเขาโครงอยู่แล้ว แต่ว่าบทต้องเห็นมาอ่าน มันมันสิเก่งก็เลยให้ให้เขาใจตามอารมณ์ความรู้สึกสบายสบาย
แต่เนื้อหาก็อยู่ในเรื่องราว
เนาะเป็นเป็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮาคิดยังไงมีมุกยังไงอยากสอดแทรกกับเสนอมาได้เลย ส่วนอันไหนเอาไม่เอาเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงเนาะโอเคเนาะ อ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บท
อันนี้น้องไม้ด้วยเนี่ยเพราะว่าทุกคนเห็นมาเบิร์ดแล้วเนี่ยน้องไม้สำหรับน้องไม้
อ่า
แบ่งกันเบาเอ่ยกับน้อง
นั่นแหละ กระสั้นเดี๋ยวขอทายฉากกว้างก่อน ฉากกว้างคือไม่มีบทพูด ซุมนี่กำลังเห็นของงงแงงงงแงเดี๋ยวเสียงคิ้วผมโตขับรถมาจอดพอจอดปั๊บกับวนมาทางกี่เด้อ วนวนมาพี่
พี่ขับได้อยู่เส้น
พี่ขับได้อยู่แต่ดูหน้าน้องคือมั่นใจในตัวพี่มาก
ของของออมแอมมายืนอยู่นี่ อ่าออมแอมมายืนอยู่นี่แล้วก็
พอจอด
มาอยู่นี่
เออพอจอดแล้ว
แค่นี้คัดแค่นี้มุมกว้างเนาะประมาณนี้ถ้างั้นตรงนี้เคลียร์เซตหมดเลย มันมุมกว้างมันเห็นหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวในระหว่างในระหว่างเนี้ย
รถในห้องต้องเริ่มจากหมด
รอชิบหายเลยอ่ะ สวัสดีจ้า
ป้าทุลสีมือนี่เตี๋ย เดี๋ยวสั่งล่ำก่อน
โอ้ขับคันนี้เหรอ โอ้นึกว่าขับรถซาเล้ง
ต้นมาแล้วพ่อ
ตูนมาแล้ว
โตนเอ้ยโตนคือตื่นสายแต่โตน
โอ้ยืนคู่กันนะ
ไหมไปไหม
อ่า
เออน้องขับซาเล้งกับจอดจอดอันนี้เนี่ยมาจอดทำผิดนะ
เอาที่ไหนนะ
โอ้โหสั้น
เอาเอาพี่โตนถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปกับพี่โตนหน่อย
เอามาครับ
หนึ่งสอง
นะครับพี่พี่ยูทูบเบอร์ขออนุญาตแกะเส้นก่อนนะครับผม
โอเค
แต่พอดี
ไม่อ่ะเดี๋ยวมาขึ้นตรงนี้เลย
อุ้งอิงขับซาเล้งอุ้งอิงขับเลยลูก
งองอเอา
ขับเองสิลูก
เออ
ให้หนูลองขับไหม
อุ้ย
ลูกค้าเป็นมันบรรลุมันเลี้ยวยากอยู่ได้
ให้งอเอาคืนให้ก่อนเอางอเอางอเอาคืนให้
จะจะสิ่ง
ถ้าพี่ขึ้นนะพี่ว่ามันต้องยกล้อแน่ๆเลย
เออ
เออนี่ไม่ยากแล้ว
ไม่โนโนสอนนางเบิร์อันนี้เขาเอาออกได้ป่ะเนี่ยอันเขาก็ใจข้าวไหม
ออกไป
ออกกันออกกันเพราะว่ามันไม่ได้ใส่
แค่ไฟพวกนั้นเราอย่าง
เพราะว่ายังไม่ได้ใส่ใส่ไหมขับรถมาซื้อขับรถมาจอดจอดประมาณไหนพี่ท็อฟฟี่ตรงไหนประมาณไหน
เซนุ่นเราเป็นดาราตอนเถาเนาะ ดังตอนเถาเนาะ
ดังมาสั่น
เจบีบ่ทายอุงอิงเลยสมือทายแต่บักโตนบักโตนดังแล้ว เอาถอยเด้อถอยเด้อ ถอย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  แมนปามด come on please นี่
ตามช่องนี่นี่เจ้าพ่อยูทูบ
ครับผม
เลขนะไม่พอสอง
มุนโอ้เออพอได้สื่อขนมข้าวต้ม เอาขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ พี่น้องครับผมขอบคุณมากมายกายกองครับ สวัสดีครับ